สวยงามเลยทีเดียวนะครับร่วมจะสวยงามมากเลยทีเดียวในช่วงนี้ที่ได้มาร่วมการถ่ายภาพซึ่งกันร่วมกัน นะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะนับว่าเป็นการแสดงพลุที่มีความสวยงามมากจริงๆนะคะ และเชื่อได้ว่านะคะในวันนี้นะคะจะเป็นวันอีกหนึ่งวันนะคะที่อยู่ในความทรงจำของทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 12 สิงหาค่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะของปวงชนชาวไทยนะคะ นั่นคือวัน ซึ่งทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ก็จะจัดพิธี จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลนะคะ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะในวันที่ 12 สิงหา ณ สถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จึงขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ได้เข้าร่วมงานในวันที่ 12 สิงหานะคะ ได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ เก็บภาพความประทับใจนะคะ ในบริเวณสถานที่ ประรำพิธีในขณะนี้นะคะ มีความสวยงามมากค่ะ
ครับ